าดหัวข่าววันนี้ ตรวจหวยฮานอยประจำงวดวันที่ 1 พฤษภาคม 2563 กับสวัสดีครับ สวัสดีผมบ๊อบบี้สาระดี วันนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาตรวจหวยฮานอยเช่นเคยครับ ก่อนจะรับฟังรับชมคลิป ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ๊อบบี้สาระดีด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ๊อบบี้สาระดี สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยครับ ผลหวยฮานอย VIP งวดวันที่ 1 พฤษภาคม 2563 เลขที่ออก 50132 50132 เลข 4 ตัวที่ออก 0132 0132 เลข 3 ตัวที่ออก 132 132 เลข 2 ตัวที่ออก 32 32 เลข 2 ตัวล่างที่ออก 24 24 ครับ ผลหวยเวียดนาม VIP ประจำงวดวันที่ 1 พฤษภาคม 2563 เลขที่ออก 18503 18503 เลข 4 ตัวที่ออก 8503 8503 เลข 3 ตัวที่ออก 503 503 เลข 2 ตัวบนที่ออก 03 03 เลข 2 ตัวล่างที่ออก 65 65 ครับ ผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่ 1 พฤษภาคม 2563 เลขที่ออก 29166 29166 เลข 4 ตัวที่ออก 9166 9166 เลข 3 ตัวที่ออก 166 166 เลข 2 ตัวล่างที่ออก 69 69 ครับ ผลหวยเวียดนามประจำงวดวันที่ 1 พฤษภาคม 2563 เลขที่ออก 46139 46139 เลข 4 ตัวที่ออก 6139 6139 เลข 3 ตัวที่ออก 139 139 เลข 2 ตัวบนที่ออก 39 39 เลข 2 ตัวล่างที่ออก 25 25 ครับ ผลหวยฮานอยพิเศษวันที่ 1 พฤษภาคม 2563 เลขที่ออก 87344 87344 เลข 4 ตัวที่ออก 7344 7344 เลข 3 ตัวที่ออก 344 344 เลข 2 ตัวบนที่ออก 44 44 เลข 2 ตัวล่างที่ออก 69 ครับ